ครับตู้บอนสีแบบไหนที่เลี้ยงได้ทุกฤดูนะครับผมวันนี้มาเอาใจชาวบอนสีกันบ้างครับเริ่มมีลูกค้าบ่นว่าพี่ไม่เห็นทำบอนสีแนะนำเรื่องการเลี้ยงบอนสีอะไรบ้างเลยเนาะเอาใจแต่เสน่ห์จันทร์นะครับพี่โอเคเดี๋ยววันนี้เรามาดูเรื่องบอนสีกันบ้างครับหลายคนถามมาว่าพี่ผมจะทำตู้ยังไงดีว่าให้เลี้ยงได้สวยได้อะไรเหมือนพี่เนาะจริงๆแล้วมันจะมีหลักการอยู่นะครับจริงๆต้องบอกเลยว่าต้นไม้ครับผมเขาชอบความชื้นนะอย่างบอนสีพวกนี้ครับเป็นไม้ที่ชอบความชื้นแล้วแสงเยอะนะจะได้สีที่สวยเนาะแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้ชอบความร้อนแบบร้อนมากสูงจัดจนแทบจะโดนนึ่งเนาะเพราะไม่งั้นต้นไม้จริงๆเขาก็จะไม่ไหวเหมือนกันยิ่งในฤดูที่เป็นฤดูร้อนนะครับที่กำลังจะเข้ามาถึงเนี่ยไม่งั้นมันจะผ่านไปไม่ได้เนาะหลายคนก็คือโดนอบนึ่งจนเขาเรียกว่ากลายเป็นหัวบอนสีกลายเป็นมันต้มมันเผา
จริงๆเราผ่านประสบการณ์ตรงนั้นมาแล้วนะ
ใช่ครับผมเนาะจริงๆหลักการมันง่ายๆเลยครับจริงๆถ้าใครรู้เรื่องหลักของอากาศเรื่องของความร้อนนะครับความร้อนจะลอยขึ้นที่สูงนะครับแล้วเขาก็จะถูกระบายออกด้วยช่องด้านบนนะครับจะสังเกตนะครับผมจะเจาะรูตู้ทุกตู้เลยเดี๋ยวอันนี้
มาพี่เกเอานี่ อันนี้มา
อย่างจะเลี้ยงให้สวยอย่างนี้เนาะ
สวยอ่ะทุกคน
เห็นไหม เขาอากาศร้อนเขาจะลอยขึ้นที่สูงเนาะ
ลองดู พี่เกลองเปิดตู้เลยค่ะ
เห็นไหมครับ เปิดตู้นี้เลยเนาะเห็นไหมครับ
พี่เกเปิดตู้เลย
เนี่ย
เดี๋ยวเราพามาดูตู้ค่ะที่เป็นลักษณะแบบไหนที่เราจะผ่านได้ทุกฤดูเนาะพี่เก
ใช่ครับ เนี่ยครับเวลาเลี้ยงอย่างตัวนพรัตน์จรัสแสงตัวนี้นะครับผมเขาเป็นไม้ที่ ค่อนข้างชอบแสงแต่ไม่ได้ชอบความร้อนจัดนะครับถ้าร้อนจัดคือเขาจะแบบเริ่มจะเริ่มทรุดเลย
อืม ใช่ใช่
จากที่สังเกตที่เคยเลี้ยงมานะครับเพราะฉะนั้นการเลี้ยงในตู้ที่ร้อนจัดอบปิดสนิทเนี่ยมันจะทำให้ต้นไม้หลายต้นเขารับไม่ได้เพราะบางต้นเขาทนความร้อนได้ไม่เหมือนกันเนาะในหลักการจริงๆในธรรมชาติเขาก็ไม่ได้ร้อนขนาดในตู้อบนี้ไม้ยังสวยเลยในฤดูฝนเห็นไหม
อืม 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 สวยมากทุกคน
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วไม้ต้องการความชื้น แสงแต่ความร้อนจัดๆแบบนึ่งเนี่ยไม่ต้องการเนาะเราจะทำการอย่างถ้าเป็นตู้ผมเนี่ยผมจะทำการเจาะรูเพื่อระบายความร้อนนะครับ
เดี๋ยวพามาดูลักษณะรูหน่อยค่ะสวยยกตู้อะทุกคน
เห็นไหมด้านไหนดีเอ่ยตู้ไหน
อันนี้ก็ได้ค่ะ
ตู้นี้ก็ได้เนาะ ผมจะเจาะรูนะครับเพื่อระบายความร้อนเห็นไหม ความร้อนจะพุ่งออกมาเลยในช่วงกลางวัน
เจาะกี่รูคะพี่เก้
จริงๆแล้วแต่นะครับแล้วแต่ช่วงฤดูเนาะบางคนก็จะใช้วิธีถ้าคนที่เคยเขาเลี้ยงมานานเขาจะรู้เขาจะใช้วิธีในการแง้มตู้ไว้นิดนึงอะไรเงี้ย
อืม ช่วงหน้าร้อนเหรอพี่เก้
แต่การแง้มอย่างที่บอกความร้อนก็จะสะสมอยู่ด้านบนนี้
อ่า
ความร้อนลอยขึ้นที่สูงนะครับเขาจะสะสมอยู่ด้านบนแต่ถ้าเราเจาะรูด้านบนความร้อนจะพุ่งออกไปเลย
อ๋อโอเคอ่ะ
แล้วความร้อนจะไม่แผ่ลงไปด้านล่างมาก
นี่กี่รูเนี่ยกี่รูนับสิ
หลายรูเลยครับผมเอาจริงๆความเหมาะสมก็ต้องดูว่าแสงที่เราได้รับมามากน้อยแค่ไหนเนาะแล้วเราก็เจาะลองทดสอบดูก่อนก็ได้นะครับ
อ๋อพี่เกเจาะแบบนี้เลย
ตู้ที่เจาะก็ไม่เจาะเทสได้เลยนะครับว่าจริงๆเวลาล้วงไปในอุณหภูมิจะแตกต่างกันเห็นได้ชัดเลย
มาหนึ่งลองล้วงหน่อยอ๋อนึกภาพออกคือเรา หลักการเนี่ยเราแค่ต้องการให้มันชื้น
ใช่ครับไม้ไม่ได้ต้องการความร้อน
ความร้อน
มากขนาดนั้นเนาะ
ไม่ได้ว่าต้องอบแบบสนิทหายใจไม่ออก
ใช่เหมือนเวลาเราที่เราหลักการที่เราจอดรถกลางแดดนะครับทำไมเราต้องแง้มกระจก เพื่อลดอุณหภูมิภายในเนาะ
อันนี้ก็เช่นกัน
ใช่แต่ความชื้นอะเวลาเขานั่นมาความชื้นเขาก็ยังคงตลบอบอวนอยู่ด้านในนั่นแหละก็จะเกิดไอน้ำปกติเลย ซึ่งจริงๆแล้วมันเพียงพอกับต้นไม้ที่ได้รับอยู่แล้ว
แล้วเติบโตดีด้วย
และเติบโตดีใช่ครับแล้วไม้จะเจริญแล้วอีกอย่างข้อดีของการทำวิธีนี้เวลาเราเอาไม้ออกมานอกตู้อ่ะ ไม้ก็จะไม่แข็งแรงอย่างเวลาผมเอาไม้ไปงานอะไรพวกเนี้ยไม้อยู่ได้ทั้งวัน จะไม่ล้มไม่พับเหมือนไม้ที่แบบอยู่ในตู้ที่อบปิดสนิท
อ๋อนึกภาพออกนึกภาพออกอันนี้มันก็เหมือนกึ่งออกเลี้ยงธรรมชาติแต่ก็ไม่ใช่ซะทีเดียวแหละแต่ก็ทนทานได้มากขึ้น
ที่ นึกออกไหม ใช่เราควบคุมสภาวะแวดล้อมให้ได้ส่วนที่เราไม่ต้องการเราก็ระบายมันออกไปซะอย่างในเรื่องของความร้อน
ก็คือการสรุปเลยก็คือการเจาะรูอย่างนี้
ใช่เจาะรูเพื่อระบายความร้อนออกนะครับเจาะในจุดที่สูงที่สุดเพื่อที่จะระบายความร้อนเพราะอากาศร้อนจะความร้อนจะลอยขึ้นที่สูง
อ๋อในทุกจุดเลย เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
เป็นหลักของธรรมชาติอยู่แล้วนะครับผม
โอเคอู้ได้ประโยชน์มากเลยอันนี้เราสามารถใช้ได้ทุกฤดูเลยถูกต้องไหมพี่เก้
ใช่ครับ ใช่จริงๆทุกฤดูเลยจริงๆแต่ข้อเสียมันก็มีก็คืออาจจะมีเรื่องแมลงเรื่องอะไรซึ่งจริงๆก็ค่อนข้างน้อยมาก
จากที่เราดองมาเนาะ
ที่ จะลองเข้าไปนะครับแล้วก็ เรื่องของความชื้นที่มันจะถูกระเหยไปอาจจะต้องเติมน้ำบ่อยขึ้นกว่าการปิดสนิทอีกนิดนึง
อ๋อ get
นะครับผมแต่ถามว่าถ้าเทียบแล้วกับการสูญเสียเวลาวันไหนที่แดดแรงแล้วเราในช่วงฤดูร้อนเนี่ยมันโดนนึ่งเนี่ยมันสูญเสียทั้งตู้เลยนะครับ
เออเพราะเราเคยผ่านมาแล้วนะจุดนั้นเนาะแล้วก็เรื่องของหน้าดินด้วยไหมพี่เก้ที่จะไม่ค่อยแฉะมาก
ใช่ครับผม หน้าดิน จะไม่แฉะมากใช่ก็จะไม่เกิดฟิล์มเยอะทำให้ต้นไม้เขามีอากาศกับให้หายใจกับรากเนาะ
นี่ โอ้ get พี่เก้ get เลยอันนี้ get เลยเห็นไหมหน้าดินจะไม่ค่อยแฉะมากค่ะ
แล้ววิธีอีกวิธีหนึ่งที่คนชอบใช้กันคือเพิ่มสแลนสังเกตนะครับไม่ได้เจาะตู้แต่เพิ่มสแลน
อืม
ซึ่งตอนนั้น มันจะไปลดของแสงที่ต้นไม้ได้รับ
อืม
ก็ทำให้บางทีสีต้นไม้ drop ลงสีไม่สวยไม่กัดสีบ้างอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆมันเป็นการแก้ที่ปลายเหตุจริงๆต้นเหตุมันคือความร้อน
อ๋อ เออ
จริงๆต้นไม้ยังต้องการแสงอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเราไปเพิ่มสแลนเนี่ยบางทีมันก็ทำให้เรา
เฮ้ยเสียโอกาสเหมือนกันนะ
เสียโอกาสในการได้ต้นไม้ที่โตเร็วสีสวย
เออ
นะครับเนาะถ้าใครจะเอาเทคนิคนี้ไปใช้ก็ได้นะครับ
อันนี้เป็นอีกไอเดียนะคะอาจจะชอบหรือไม่ชอบก็ได้เอาตามจริตนะทุกคนนี่เป็นแค่แนวทางเนาะแล้วก็
ใช่ครับ ใช่ครับ อย่างที่บอกบางคนถ้าไม่เจาะก็แง้มตู้เนาะแต่อย่างที่บอกคือ
แต่อันนี้คือเราไม่แง้มแล้วก็ปิดแล้วก็ให้เขาโฟลว์เนี่ยทุกตู้เลยที่ทำอย่างเงี้ยค่ะ
เรา ใช่เจาะเลย มันจะระบายได้ดีกว่าในการเจาะด้านบน อากาศร้อนลอยขึ้นที่สูงหลักการง่ายๆ
get เลย get เลยโอ้ต้นนี้สวยมากแล้วก็มี คนที่ติดตามถามเนาะว่าอุ้ยทำไมพี่แบบเลี้ยงแบบว่าพวกตระกูลแบบนี้สวยจังยิ่งโดยเฉพาะนะนพรัตน์จรัสแสงเนาะ
ใช่
จริงๆต้องบอกอันนี้เป็น
ใช่
secret เหมือนกันเนาะนพรัตน์จรัสแสงเขาจะเลี้ยงต่างกับดารานิดนึง
นี่ใช่
จากที่เราเคยผ่านหน้าร้อนมาเราจะรู้เลยว่าเขาจะไม่ค่อยชอบร้อนมากดาราอึดทนได้
ใช่เขาจะทนไม่ได้เท่าดารา
อึดทนได้มากกว่าอันนี้ต้องบอกล่วงหน้าค่ะสำหรับใครที่ชอบไม้ตระกูลนี้เนาะแล้วก็พี่เก้
อ่า ใช่ครับ จริงๆไม้หลายๆตัวก็เหมือนกันเนาะบางตัวใช่
หรือหลายกันเลยเหมือนกันเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เหมือนกันเลยใช่ไหมพี่เก้แนะนำนพรัตน์จรัสแสงหน่อยค่ะเผื่อใครอยากที่จะมีไว้ติดตู้
อ่า ใช่ครับตัวนี้เป็นไม้สิทธิ์กุญเจจีราเนาะโอเค
เจนจิลาพึ่งสมศักดิ์นะคะคุณเจนนะชลบุรีนะคะ
ใช่ครับผม เป็นไม้สวยเลยครับไม้ฟอร์มประกวดเนาะถ้าใครอยากได้อารมณ์ถ้าใครสายดาราต้องมีครับ <laughs> เป็นตัวหนึ่งที่ต้องมีเลย
เนาะใครสนใจยังไงก็สะกิดทักมาได้มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ค่ะมีหลากหลายไซส์เนาะ
ใช่ ใช่ครับ
เรามีเยอะก็จริงค่ะแต่ว่าราคาในตลาดก็ยังดีอยู่หลักหมื่นอยู่นะคะเพราะว่าเราคัดแต่ไม้สวยขายเท่านั้น
ใช่ อ่ะ ใช่ใช่ครับผมแล้วก็คือ
เนาะต้นไหนไม่สวยเราไม่ขายเนาะ
จำนวนที่นี่มีครับแต่ที่ในตลาดไม่มีครับ ไม่เทครับ <laughs> โอเคครับผม
โอเคขอบคุณพี่เก้มากค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ